ก่อนอันดับแรกก่อนแม่จะเอ่อคุณยายจะพาคุณยายจะพาเอ่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกดูแลพี่น้องอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะลูกนะให้พูดตามให้พูดตามนะคะสงสารไหมเห็นแล้วสงสารไหม สงสารที่สุดเลยเขาบอกว่าเออเออ เพื่อนเพื่อนเพื่อนคุณยายนี่ยังเป็น ยังเป็นผอ.อยู่บริเวณนั้น เขาบอกว่าเขามองเห็นเด็กทารกลอยมาด้วย เอาไม่ทัน เอาไม่ทัน นี่คือมวลน้ำมหาศาลเข้าใจไหมลูก ฉะนั้นนี่เราจะต้องส่งจิตส่งใจ ไปให้ไปให้กับชาวจังหวัดเชียงรายทุกคนส่งจิตส่งใจพนมมือขึ้น ตั้งจิตอธิษฐานทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะคะ พูดตามคุณยายนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสามภพ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสาม
โลกสวรรค์
โลกสวรรค์
โลกมนุษย์
โลกมนุษย์
โลกบาดาล
โลกบาดาล
โปรดคุ้มครอง
โปรดคุ้มครอง
ชาวอำเภอแม่สาย
ชาวอำเภอแม่สาย
จังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงราย
และจังหวัดใกล้เคียง
และจังหวัดใกล้เคียง
ให้ปลอดภัย
ให้ปลอดภัย
ด้วยอำนาจจิตของข้าพเจ้า
ด้วยอำนาจจิตของข้าพเจ้า
ที่ใฝ่ดี
ที่ใฝ่ดี
ขอให้บุญบารมี
ขอให้บุญบารมี
โดยพึ่งพระพุทธเจ้า
โดยพึ่งพระพุทธเจ้า
บารมีของรัชกาลที่สิบ
บารมีของรัชกาลที่สิบ
โปรดคุ้มครอง
โปรดคุ้มครอง
พี่น้องที่ประสบภัย
พี่น้องที่ประสบภัย
ทุกท่านทุกคนเทอญ เห็นไหมลูกเนี่ยได้แล้ว